โอ้ เดี๋ยวเราไปถ่ายทำเหตุการณ์ โอ้ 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 ว้าว โอ้ my god โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้นี้ปลิวเลยครับโห มันแรงขนาดไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูนู่นนู่นโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยลมแบบโคตรแรงเลยอ่ะ เอ้ยตกเลยครับ แรงจนตกเลยครับจังหวะนี้อะดรีนาลีนผมพุ่งขึ้นอย่างสูงนะเพราะตอนนี้แทบไม่เห็นท้องฟ้าแล้วนะเพราะเปียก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 ไปมันก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมมันแรงมากเลยนะครับ ก็ ถ้าลมมันแรงขนาดนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าอยู่บ้านอย่ามาทำเหมือนผมเลยเพราะว่ามันดูอันตราย โว้ เมื่อกี้ลมมันแรงจนพัดอันนี้ตกเลยนะครับโอ้โห ในกล้องเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าชีวิตจริงนะครับ พอกล้องมันไม่เท่าชีวิตจริงมันก็อาจจะแปลกๆตาหน่อย คือลมมันแรงมากนะครับอุ้ยฟ้าร้องด้วย ในคลิปไม่ได้เสียงฟ้าร้องครับ เสียงฝนดังมาก มันดังเพราะสังกะสีผมนี่แหละ ผมเห็นต้นไม้อยู่ไกลๆตรงนู้นเลยอะ ตรงไอ้จุดชมวิวอะพัดไปมาเลยครับ ลมแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมขอหาของที่มันปลิวก่อนไม่งั้นนี่ของสำคัญสำคัญที่มันปลิวนี่อาจจะอันนี้ได้เลยเนี่ย หมวกกันน็อกยังหวั่นไหว โอ้ มันต้องแรงขนาดไหนเนี่ยโอ้โหคนนี้เขายังออกมาได้นะ ก็ มันแรงมากเลยนะดูสิโอ้โหปลิวอะไรพันหมดเลยอ่ะ ต้นกล้วย เดี๋ยวมันจะมีลมแรงอีกชุดมานะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นพายุอะไรเหมือนจะเป็น depression นะครับว้าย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 ดูต้นไผ่นั้น ต้นไผ่ราบเป็นหน้ากองเลยครับ โอ้ย ต้นไผ่ดูต้นไผ่เราดูครับต้นไผ่แกว่งโอ้ยโอ้ย เป็นลมเลยอ่ะ นี่ครับลมแรงชุดมาแล้ว ดูดูดูโอ้ยมาทางนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยดอกปลิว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 หมดเลย ปลิวหมดเลยครับ โอ้ยลมแรงมาก แรงมากเลยแรงบ้านแตกเลยนะถ้าไฟดับนี่ ถ้าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนี้ไว้ ผมคงดูในกล้องวงจรปิดไม่ได้เพราะตอนนี้ไฟกำลังดับอยู่นะครับ ลมมันแรงมากเลยนะ ว้าวว้าวว้าว ชิล bro ลมมันแรงมากเลย ต้นกล้วยหายแล้วนะครับจังหวะนี้ สังกะสีผมเนี่ยยัง ทุกคนจะได้ยินเสียงสังกะสีชัดเจน ได้ลมแรงมาก หลังจากพายุลูกนี้ผ่านไปผมก็ไม่รู้แล้วโอ้ พี่แกคนนี้สุดใจกล้าโอ้ไม่กอดไม่กอดลงมาลงมา ลงมาลงมา อุ้ย แรงมาก ต้นกล้วยตรงนั้นสั่นเลยนะ นี่คือสภาพบ้านเรานะครับหลังโดนพายุ depression ถล่มไปไม่เห็นเมฆแล้วครับ ตอนนี้ไม่เห็นเมฆแล้วครับ ไม่มีเมฆแล้วครับ มันกำลังจะผ่านไปด้วยดีแต่ก็ไม่ใช่นะครับอีกลูกมา ลมอีกลูกมา ลมอีกลูกมาแล้ว โอ้ยอันนี้ลมแรงลมแรงกว่าเดิมอีก ดูต้นกล้วยมันปลิวโว้ต้นไผ่อะต้นไผ่ โอ้ต้นไผ่ยังหนักเลยอันนี้ ดูไม่ถึงดวงจันทร์เลย โอ้ my god my god กายขึ้นมาครับ ว้าวว้าวมาทางนี้แล้วลงมาทางนี้แล้ว ดูดูดู เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นนะครับว้าว แรงรุนแรง ผมนี่แหละครับเป็นคนชอบพายุ มันก็ นี่มันแรงมาก เอาไปส่งของนะครับ โดน depression แบบนี้นี่มาสองรอบแล้วนะครับ ก็ รอบแรกคือมันหนักกว่านี้อีกนะครับ คือแบบมันพัดคนไปทั้งคนได้เลยอ่ะอันนั้นชาวีแกว่งโอ้ ผมยังพูดไม่ชัดเลยลิ้นพันหมดแล้ว โอ้ยลมมาลมมา ลมมา เอ็นจะคว่ำหมดเลยน่ะไอ้ต้นนั้นน่ะต้นไผ่น่ะ แรงมาก ต้นไม้ขาดหมดเลยครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ แรงมากๆนะครับ โอ้โหมันแรงมาก คือในคลิปเนี่ยมันจะไม่เห็นลมที่มันแรงนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้เลยว่ามันแรงมาก ดูผมได้เลยอ่ะเดี๋ยวถ้าลมชุดต่อไปมานี่ครับ นี่ครับลมแรงมาก ดูสิสิ่งที่มันทำนะครับ มันทำละเอียดจนหน้ากองเลยอ่ะ คลิปนี้เสียงผมอาจจะไม่ชัดก็ตาม เฮ้ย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 ต้นกล้วยปลิวต้นกล้วยปลิว depression นะครับ แรกนึกว่าทอร์นาโดโห เกิดแบบหนักมาก ยังมีนี่อยู่เหรอวะ ดูดิ โอเค โอเค กลับมาปกติก่อน คือลมเนี่ย ลม depression เอ้ย depression เนี่ย มันจะแรงนะครับ มันจะแรงกว่า โอ้ my god นี่ครับแรงจริง คือเดี๋ยวผมยังไม่ให้ดูบรรยากาศนะครับ ผมจะให้ดูตอนสำคัญสำคัญ อย่างเช่นตอนลมมันพัดแรงหรือว่ามีอะไรตกมีอะไรปลิวนะครับ มันมีของตกจริงๆนะเว้ย ไก่ตก ไก่มันตกตรงนั้นอะ chicken เลยครับ ว้าว ไอ้คานด้วยอ๋อ มันมาทางนี้เอง ปอกก่อน โอ้ยลมแรงอีกแล้ว ต้นไม้ผมเนี่ยฉีกขาดหมดเลย แล้วผมยังไม่ได้เก็บถ่ายเป็นหลักฐานไว้นะครับ ลมมันแรงแบบแรงมาก คือ ของนู้นฟ้าเริ่มโปร่งแล้วนะครับ โอ้โห